ยุคติดขือที่3สมาชิกชมรมคนติดขือประกอบไปด้วย กิมลังช้าง
ทีไม่หยิบหินไม่หยิบหินไม่หยิบหิน
เจมนักวาบขี้ดงขี้ลือ พี่หมีเป่าปากเค็ม
อ๋อ
อนุพลังใบ
นี่มันหอมจริงๆ
พี่พศสายซี่
ไอ้คอนเทนต์
พวกเราคือชมรม
เรียบร้อยละ ฟอสมุมนี้เหมือนขาอยู่อะ <laughs> มองยาเลยฟอสไม่เหมือนเดิมอะ โอ้ยานรบลำใหม่ 4 โมงแล้วไวจริงๆ เฮ้ยดวงจันทร์ ชูวับชูวับ ชูวับชูวับ ชูวับชูวับว้าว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  อะไรสิ New Quest ชูวับชูวับ ชูวับชูวับ ชูวับชูวับว้าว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 
What troubles you?
โอ้ ที่ไหนวะเนี่ย อ้าว <laughs> เขาเรียกว่ายังไม่ทันได้เข้าใจเลยไง <laughs> ปอมจุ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 แป๊ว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  ปอมจุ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 ตึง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  ตึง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  เออ reload เร็วอย่างนี้สิดี สวยงามมาก เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวบอส อยู่ปะ
อยู่
กู RPG กูยิงได้สองนะ <laughs> เฮ้ย เอ้ยมึงกูอัพมายังไงวะเนี่ย <laughs> กูอัพมายังไงเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยดีเกินคาดเลย ยิงพี
ก็รีบไปซะไกลไม่รอ อื่นเลย โอ้ยป้อมปืน
โว้ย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 
ปืน
I'm friendly I'm friendly I'm friendly <laughs> เป็นคำสั่ง เออเนียนเนียนเนียนเนี่ยโอ้โหมีซ้ำ เปิดตีเลยก็ได้พี่แล้วไม่อยู่พี่
ต้องฮิว
แล้วดูมันสัดีเวน เฮ้ยจะเกิดอะไรนี่ นี่แต่แค่รอนานนิดนึงก็จบ Easy Easy มากๆ แค่นี้แหละมันก็แค่นี้ พี่ โอ้มีการหนีไปไกลด้วยนะถอยหลังไปไกลถอยทำไม เฮ้ยอยู่ในโดม โยโฮ Thank you พี
ดูละ
เฮ้ยบอส ปะคำ โดดข้ามมาเฮ้ยเดี๋ยวนะหลังจากฮิวเพื่อนได้เรื่อยเพิ่มเลยเหรอ ตึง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  เฮ้ย
สรรหา
ทำมา เออ She was it พากานี่พากานี่ พากานี่พากานี่
อะไรดี
อะไรวะเนี่ย แล้วโหขึ้นไปไม่ได้ต้องลงจากรถละ
We could work together, Caiatl, but as equals, not your vessels.
อืม อืมโอ้โหโหโห ชานะ โป๊กหัวโป๊กหัว ขับรถให้ เอ้ยพี่ เอ้ย มาเลย เข้าพี่ ไหนวะ มันต้องมีไอ้รถถังวิ่งมาดิ อืม อืมคันเบิ่มเบิ่มไหน คันเบิ่มเบิ่มตรงนั้นใช่ไหมมาดิ คันเบิ่มเบิ่มเหรอคันเบิ่มเบิ่มมึงคันเบิ่มเบิ่มเหรอฮะเอ้า <laughs> เข้าไปไม่ได้ก็ไม่บอก หิวหน่อย
โอ้ย
เอาพี่
ดีดี
พี่มาหิว มาหิว ไม่หิวก็อย่ามาหิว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  อีก6 วิพี่อีก6 วิสู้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  สวยงามเกิดแล้ว โหเพื่อนกูอยู่นู่น บอช ฉันมาแล้วเอาเพื่อนกูเกิดแล้ว กระสุนม่วงก็ไม่มีสักนัด ขอบคุณมากๆเลยครับ เอาสุโอ้ <laughs> อืม
RPG กูอีกแล้ว
สวยงามโอ้
เออ
อืม
รอละไป
ไปกันเลย let's go
Your guardians scurry through my tank like vermin. Is this how the Vanguard fights its wars? Our fight is with your champion. We need not slaughter every cabal in your army. Do not expect gratitude. Those you leave behind will grow. They will learn. Good. If our foes are capable of growth,
เฮ้ยมึงช่วยหยุดส่ง
that forces them to change.
แอดทีมดีไว้บนสักทีที่แบบช้าที่กว่า
Attack my tank directly? It is sacred to my men. They will fight as though its oil were blood.
เหลือทำไมเนี่ย ฮะเหลือไว้ทำไมหืม
ไม่หมด
อืม อืม สปอนเอาใครล้ากูวะเนี่ย โอ้ โอ้ย จุกเสียดแน่นท้อง
โอ้ ลูกบอลหล่นเนี่ย
อืม ป้อมปืนป้อมปืน อุ้ยชิต อืม อุ้ย อะไรเนี่ยป้อมปืน อืม
เวงเวง อืม อืม
อืม
ตายขึ้นบอลหยิบเออ เฮ้ยใช้พวกนี้เออ
อะไรอะไร มาหล่อยเพื่อนกูเหรอ เก็บตังค์เลยเอาไปซื้อขนมกิน
เอายังไง อีกเวน
<laughs> เครียดเลยอ่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแต่เก็บออฟแม่งขึ้นกระโดดเลย
โอ้โห
อืม เนี่ยถ้ามองอะไรประโยชน์ สายกูแม่งแพ้บอล แต่ชนะมอนมอนบาง
Guardians, peace is at hand. You will be the last to die before the Cabal commands the Vanguard.
ทำไมมันไม่เต้นวะ
None had to die today, Caiatl. The blood of your champion will be on your own golden blade.
เรียกติ๊ก โอ๊ตลองดูลงไปดิ โดน damage ป่ะ แย่
นี่เดี๋ยวกูจะอยู่อมตะให้นี่ กูแม่งหลวงปู่คง <laughs> เจ็บเจ็บแม่งฮิวไม่ทันแม่งฮิวไม่ทัน
มอสไอเวน คอนเทนต์อยู่
เฮ้ยเดี๋ยวนั้นนี่มันแชมเปี้ยนนี่
แชมเปี้ยน
ว้า
แชมเปี้ยนออฟ
ว ยิงหน้าแชมเปี้ยน แชมเปี้ยนเหรอโอ้แชมเปี้ยน อี อู้
เอา
แชมเปี้ยนเหรอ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  แชมเปี้ยนเหรอ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแชมเปี้ยนเหรอแชมเปี้ยนเหรอแชมเปี้ยนเหรอมึงแชมเปี้ยนเหรอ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 มึงจะแชมป์อ๋อ reload ลืมใส่ลูกดีจริงๆ โอ้ย ทำด้วยอะไร สักนิดนึงคิวอยู่ด้านหลัง ใส่เกาะไป โดดขึ้นไม่ถึง โอ้โห
โอ้ย
กระโดดขึ้นไม่ถึง thank you พี่ โอ้พี่
เกิด
พี่ยิงไอ้ลูกไฟเวลาลูกไฟมันวิ่งมาให้ยิงลูกไฟ โอ้ย กูยิงไม่ทันนะมันพุ่งมาหากู10 กว่าลูกเลย
ปืนคน
โอ้ย ไม่ได้เดินเลย โอ้ยไปแล้วโอ้ยทำไม่มึง
มึง
ทำ ไอ้ โอ้ยจุกเสียดแน่น อย่าได้อยู่เลยอย่าได้อยู่เลย อย่าได้อยู่เลย
เออขอยิ้วหน่อย
อย่าได้อยู่
โอ้ ย
โอ้ exotic
เรียนไม่ได้เลย exotic
เออ
เหลือตาหนึ่ง
แม่ง ทำอีก ยังไม่ได้เดินเลย เอ้ย นี่เขาเรียกว่าหนุ่มฮอต
โอเคก็จบลงเมื่อนี้เมื่อคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีแฟนครับเย่